วันนี้ก็จะมีคลิปวิดีโอ ของผมที่ได้ไปหัดเล่นสกีครั้งแรกที่นอร์เวย์ เมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับโดยมีอาจารย์อ้อยเป็นพี่สาวของแฟนผมนะเป็นผู้ฝึกสอน ในเบื้องต้นนี้เราก็ฝึกสอนในการหัดเดินหัดเบรกหรือหัดหยุดก่อน ค่อนข้างจะลำบากพอสมควรนะเดริกก็มาช่วยนะทางซ้ายมือก็มาช่วยด้วยนะว่าสอนวิธีว่าเราจะต้องทำอย่างไรสังเกตดูเขาจะให้งอเข่าชิดกัน แล้วก็ให้ปลายเท้าหันเข้าหากันนะแล้วก็ต้องตะแคงไม้สกี นิดๆด้วยเพื่อช่วยในอัตราในการเบรก ให้หยุดได้ ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าครั้งแรกผมยังควบคุมอะไรไม่ได้เลยและอีกอย่างหนึ่งเราผมก็ไม่เคยเล่นกีฬาชนิดนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เคยเล่นสเก็ตน้ำแข็ง แล้วก็เล่นสเก็ตล้อมาก็คิดว่าคงจะไม่ยากที่ไหนได้ครับคนละเรื่องครับ อีกอย่างหนึ่งอากาศก็หนาวด้วยแล้วก็การบังคับการอะไรมันก็ค่อนข้าง ยากพอสมควรแต่ก็ไม่ยากเกินความสามารถของคนเราหรอกครับ นะครับอันนี้ก็หัดหัดไปเรื่อยก่อนในวันแรก นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงที่จังหวะที่ผมหลุด หลุดจากอาจารย์อ้อยลงมาก็เอาแล้วครับวิ่งเข้ามาแล้ว ยังทรงตัวไม่ดีนะครับสังเกตดูแล้วเนี่ยเดี๋ยวคือผมจะเสียหลักนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะสังเกตดูครับ นะฮะเท้าเท้าผมมีปัญหาเพราะเท้าเราเสียจังหวะปั๊บเนี่ยล้มทันทีครับ วันนั้นก็รู้สึกล้มแต่ก็ ไม่ไม่บ่อยครั้งมากนะนับว่าครั้งแรกไปได้ก็ถือว่าโอเคครับ อันนี้อีกครั้งผมลองลองอีกครั้งหลังจากล้มไปแล้วเนี่ยลองสไลด์ลงมาอีกครั้งหนึ่งสังเกตดูตัวยังแข็งอยู่นะครับ ยังงกงกเงินเงิน <laughs> แต่อาศัยใจกล้าใจกล้าฮะไหลลงมาแล้วครับ สูงนะครับเนี่ย ไม่ใช่เตี้ยๆนะดูความเร็วนะตอนนี้ในการถ่ายมันไม่ค่อยชัดเลยนะดูนะสูงนะฮะนี่สังเกตดู ไหลลงไปนะแล้วสังเกตซ้ายมือนะมันจะเป็น มันมันจะเป็น เขาเรียกอะไรที่มันเลื่อนขึ้นนะเราจะต้องนั่งตรงนั้นขึ้นไป เหมือนลิฟต์ฮะลิฟต์เปื่อย อ่าแล้วครับแล้วคลิปที่จะเห็นต่อไปนี้เป็นอย่างฮานะครับผม เพราะว่าตอนนี้ อาจารย์อ้อยกำลังสอนวิธีการเบรกผมอีกครั้งหนึ่งเพราะผมยังเบรกไม่อยู่สังเกตนะฮะก็จะทำหัวเข่าชิดกันนะฮะ แล้วปลายเท้า ปลายเท้านี่หันเข้าหากัน ของเขาทำแล้วหยุดนะผมทำยังไงก็ไม่หยุดเพราะว่าผมยังควบคุมยังทิ้งน้ำหนัก ที่เท้าไม่เป็นนะครับ นะฮะเอาละครับเขาสอนผมแล้วก็ลงมาไหลลงมารอผมข้างล่างก็จะให้ผมลองทำดูแต่เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นลองชมกันดูนะครับผม เอาฮะตอนนี้ผมก็เริ่มฮะเริ่มทำตามที่อาจารย์อ้อยเขาว่าแต่ของผมเบรกไม่อยู่ครับ ไหลมาแล้วเบรกไม่อยู่ครับเอาละอะไรจะเกิดขึ้นชมนะครับชมว่าเอาหลุดมาฮะหลุดมาแล้วครับผม ทีนี้เลือกชัยแล้วครับโอ้ยเด็กฮะเด็กเอ้าไอ้หนูหลบ โอ้รอดมาได้ครับ โอ้ใจสั่นเลยนะตอนนี้โอ้โหดูฮะปลายสกียังสั่น โอ้โหฮะ ถือว่าอันนี้ก็อย่างฟุกฮะแล้วก็อย่างฮาด้วยครับ